เศษ230/2564 เสน่ห์รักขุนนางหญิงเล่ม3แรงเอบวกเฉินหลงที่มาถึงเจี้ยนคังสามารถเข้าพบฮ่องเต้และขอสิ่งที่เธอต้องการคือบวชเป็นนักพรตและไม่แต่งงานตลอดไปแต่หวังหงกลับยังไม่ยอมปล่อยมือจากเธอ เขาทำให้คนทั้งเจี้ยนคังทราบว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขาจึงทำให้องค์หญิงก้าวตั้งตัวเป็นศัตรูรวมทั้งชายหนุ่มมากมายหมายจะครอบครองเธอเล่มนี้ยังคงความสนุกและความตื่นเต้นของนางเอกที่พยายามจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยที่ไม่จำเป็นต้องแต่งงานแต่ก็ยังไม่วายต้องโดนพระเอกประกาศให้กับทุกคนรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขาจึงทำให้เรื่องราววุ่นวายต่างๆมากมายเข้ามาหาเธอ ทั้งเหล่าหญิงสาวที่หมายปองพระเอกและชายหนุ่มทั้งหลายที่อยากได้เธอตลอดจนแม้แต่ฮ่องเต้ที่ได้ชื่อว่าเป็นทรราชก็มาหยอกล้อเธอเล่น ทั้งในเล่มนี้นางเอกยังต้องพบกับอันตรายของเมืองหลวงที่เธอคาดไม่ถึงจากผู้คนมากมายจนทำให้เธอรู้ว่าเมืองหลวงแตกต่างจากที่อื่นและเป็นการเฉลยถึงเหตุผลว่า ทำไมเขาจึงมอบตำแหน่งแค่อนุให้กับเธอได้เท่านั้น มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ เมื่อเฉินหลง นางเอกได้เดินทางมาถึงเจี้ยนคัง เมืองหลวง หลังจากที่ได้ตัดขาดจากพี่ชาย เพราะกลัวพี่สะใภ้ที่ไร้กาจและโลภมากจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ จึงซื้อเรือแล้วรอให้ตระกูลเฉินที่เจี้ยนคังตอบรับก่อนย้ายเข้าไปในจวน รอคอยยังเฉินกงหร่างผู้นำตระกูลเฉินที่เมืองหนานหยาง มาถึงเจี้ยนคังจะได้นำเธอเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เมื่อเฉินกงหรั่งมาถึงเจี้ยนคังพร้อมเหล่าชนชั้นสูงทั้งหลายที่อพยพลงใต้ เฉินหลงที่ออกไปต้อนรับจึงรอเข้าเมืองพร้อมกับเฉินกงหรั่ง แต่ในระหว่างที่กำลังเข้าเมืองกับพบชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวลงมาจากรถม้า แต่พอมือของชายหนุ่มคนนั้นไปโดนหน้าอกหญิงอัปลักษณ์ก็สั่งให้คนติดตามสังหารหญิงอัปลักษณ์เสีย เหล่าชนชั้นสูงที่ออกมาต้อนรับเฉินกงหรั่งพอเห็นชายหนุ่มคนนั้นถึงกับคุกเข่าลงคารวะอีกฝ่ายเป็นฮ่องเต้ ฮ่องเต้ที่เห็นถึงเฉินหลงงดงามก็อยากจะได้เธอเป็นนางสนม แต่พอทราบว่า เฉินหลงเป็นหญิงสาวที่นำทัพออกรบกับมู่หลงเคอแม่ทัพชาวหูก็บอกว่าไม่ชอบหญิงสาวที่จริงจังแบบนี้จึงทำให้เฉินหลงได้โอกาสขอพระราชทานรางวัลจากฮ่องเต้ พอฮ่องเต้ตรัสถามเธอจึงขอบวชเป็นนักพรตหญิงและไม่ขอแต่งงานตลอดชีวิต ฮ่องเต้ที่เห็นเป็นเรื่องสนุกจึงอนุญาตทั้งประทานอารามซีซานที่มีไร่นานับพันไร่ให้ สร้างความผิดหวังให้กับตระกูลเฉินและเฉินกงหรั่งที่วางแผนให้เธอเข้าวังเป็นสนม พอเฉินหลงคิดจะไปลาผู้คนก่อนออกบวช โดยหลังจากที่เธอไปลาคนที่ตระกูลเฉิน แต่กลับไม่มีใครอยู่จึงได้ไปลาหวังหงพระเอก และเพื่อนๆเขาที่เป็นเหล่าปัญญาชนผู้สูงศักดิ์ที่เธอรู้จักหวังหงที่โดนเพื่อนๆล้อเลียนเรื่องปล่อยให้เฉินหลงออกบวชจึงตั้งฉายาให้กับเธอว่าหงอวิ้นจือเปลี่ยนแซ่เธอจากแซ่เฉินมาเป็นแซ่หง ทำให้ทุกคนทั่วเมืองหลวงต่างทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอ พอเฉินหลงมาอาศัยที่อารามซีซานกลับพบว่าเป็นอารามที่ว่างเปล่าไร้ผู้คน ทรัพย์สินต่างหายไปหมดอีกทั้งยังไม่มีผู้คนมานมัสการ จึงทำให้เธอทราบว่ามีคนกำลังกลั่นแกล้งเธออยู่ เฉินหลงจึงสั่งให้ลุงสร้างกับป้าผิงไปเอาสมบัติที่เรือนไปซื้อฟืน เสบียงน้ำมันผ้าทอและเครื่องอื่นๆแล้วประกาศให้กับทุกคนรู้ว่าเธอจะปิดอารามบำเพ็ญตัว1 ปี ไม่นานนักก็ปรากฏองค์หญิงก้าวมายังอารามเฉินหลงที่คิดไม่ต้อนรับอีกฝ่ายหมายจะหันกลับเข้าไปในอาราม องค์หญิงก้าวจึงใช้นางกำนัลคนหนึ่งเข้าไปตบป้าผิงเป็นการสั่งสอนเธอ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆก็มีรูปธนูดอกหนึ่งยิงใส่นางกำนัลคนนั้นเสียชีวิต ทำเอาองค์หญิงก้าวตกใจจนล้มตกบันไดเพราะไม่เชื่อว่าคนที่ลงมือจะเป็นคนของหวังหง ต่อมาก็มีท่านอ๋องสองคนได้มาเชิญให้เฉินหลงไปอวยพรมารดา จึงทำให้เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ระหว่างนั่งรถม้าที่ท่านอ๋องส่งมารับ เฉินหลงได้กลิ่นหอมจางๆจึงถามนางกำนัลที่มารับว่ากลิ่นอะไร อีกฝ่ายจึงตอบว่าเป็นกลิ่นอั้นเซียง เฉินหลงที่รู้สึกเวียนหัวจึงไม่ได้ถามอะไรอีก ก่อนจะโดนพาไปยังห้องหนึ่งแล้วได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีใบหน้าคล้ายฮ่องเต้ เขาคือเจี้ยนคังหวังหมายจะข่มขืนเธอ เพราะไม่ถูกกับหวังหง เฉินหลงที่รู้สึกร่างกายแปลกประหลาดราวกับมีความต้องการจึงใช้ปิ่นปักผมแทงตัวเองให้มีสติแล้วเอาปิ่นจี้คอหอยเจี้ยนคังหวัง ตอนแรกเจี้ยนคังหวังก็ไม่เชื่อว่าเฉินหลงจะกล้าลงมือ แต่เมื่อปิ่นแทงลึกเข้ามาจึงทำให้เจี้ยนคังหวางตกใจและกลัวตายก่อนที่หวังหงจะรีบบุกเข้ามาแล้วช่วยพาเฉินหลงออกไปเจี้ยนคังหวังที่หายตกใจเห็นถึงสายตาของเฉินหลงที่มองหวังหงจึงทราบความรักที่เธอมีต่อเขา จึงนึกถึงมารดาที่เสียชีวิตได้หัวเราะออกมาก่อนปล่อยทุกคนออกไปโดยไม่หาเรื่องอะไรอีกด้านหวังหงที่พาเฉินหลงขึ้นรถม้ากับพบว่าเฉินหลงที่มีความต้องการพยายามกอดจูบเขา หวังหงจึงได้แต่กดร่างเธอลงกับรถม้าไม่ให้ขยับตัวได้พร้อมทั้งสะกดกลั้นความต้องการของตนเองแต่ในระหว่างที่รถม้ากำลังแล่นกลับอารามฮ่องเต้กับองค์หญิงเก้า ก็ได้นำรถม้าและหญิงสาวมากมายมาขวางทางไว้หมายจะให้หวังหงปรากฏตัวออกมาพร้อมทั้งพยายามจะเปิดม่านออกสุดท้ายหวังหงก็เปิดม่านโดยไม่ยอมให้ใครเห็นหน้าเฉินหลงพลางบอกทุกคนว่าตนกำลังมีอะไรกับสาวใช้อยู่ สร้างความชอบใจให้กับฮ่องเต้ที่เห็นถึงหวังหงก็ประพฤติตัวเสเพลจึงปล่อยเขาไปในขณะที่หญิงสาวทั้งหลายต่างพากันเสียใจพอกลับถึงอารามหวังหงก็ค้างอยู่กับเฉินหลงจนเช้า พอเฉินหลงตื่นขึ้นมาคล้ายยอมรับความจริงได้ถึงความอันตรายของเจี้ยนคังหวังหงจึงทิ้งองครักษ์หญิงของตนปลอมเป็นนักพรตคอยดูแลเฉินหลงทั้งยังให้คนตามนักพรตสาวของอารามกลับมา ส่งพ่อบ้านและคนรับใช้มาจัดการเรื่องต่างๆในอารามก่อนจากไปหรานหมิ่นสามีนางเอกในชาติที่แล้วก่อนย้อนเวลามาเจี้ยนคังได้ลอบบุกเข้ามาในอารามเพื่อถามถึงสาเหตุที่เฉินหลงออกบวชเป็นนักพรตเพราะคิดว่า เฉินหลงรักตนแต่พลาดเสียตัวให้กับหวังหงใช่หรือไม่เฉินหลงจึงตอบไปว่าเธอไม่ได้รักเขาที่ตอนแรกรับปากแต่งงานกับเขาเพราะเขาจะแต่งเธอเป็นฮูหยินเท่านั้นพอหรานหมิ่นรับเฉินเวยลูกพี่ลูกน้องนางเอก เป็นอนุเธอจึงเปลี่ยนใจเพราะเธอกับเฉินเวยไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้และเธอกับหรานหมิ่นเป็นคนประเภทเดียวกันเมื่อไม่ได้ครอบครองทั้งหมดจึงไม่มีทางยินยอม เมื่อหวังหงไม่สามารถแต่งเธอเป็นฮูหยินได้จึงเลือกที่จะออกบวชทำเอาหรานหมิ่นต้องผิดหวังกลับไปฮ่องเต้เรียกเฉินหลงเข้าวังไปพบเพราะสนใจเรื่องเธอกับหวังหงแต่ฮ่องเต้ที่ชวนเฉินหลงคุยจนชอบใจและอารมณ์ดี จึงอยากจะให้เธอเป็นฮองเฮาแทนเฉินหลงจึงปฏิเสธว่าเธอเป็นผู้ออกบวชก่อนที่หวังหงจะรีบมาพาตัวเธอออกไประหว่างนั่งรถม้ากลับหวังหงบอกจะไม่ยอมปล่อยมือจากเธออย่างเด็ดขาดทำเอาเธอแค้นจนกัดเขา เฉินหลงบอกไม่มีทางยอมเป็นอนุและเรียกใครเป็นนายหญิงอย่างเด็ดขาดหวังหงจึงได้บอกว่าเขาที่ให้ได้แค่ตำแหน่งอนุเพราะเฉินหลงไม่มีชาติตระกูลหนุนหลังการเป็นภรรยาของเขาจะต้องเผชิญหน้ากับฮองเฮาองค์หญิง นายหญิงและคุณหนูชนชั้นสูงมากมายซึ่งเฉินหลงก็ทราบดีและเธอก็ไม่ปฏิเสธถึงความรักของหวังหงอีกเธอยินดีจะเป็นบ้านนอกของเขาเขาอยากมาก็มาไม่อยากมาก็ช่างพอเขาแต่งงานเธอจะจากไป แต่พอเฉินหลงพบเฉินเวยมาหาเรื่องที่อารามจึงทราบว่าหรานหมิ่นกับยังคงอยู่ที่เจี้ยนคังจนหรานหมิ่นเมื่อพบหวังหงกับเฉินหลงอยู่ด้วยกันหรานหมิ่นจึงเอากระบี่จ่อคอหวังหงเฉินหลงจึงห้ามสังหารหวังหง หรานหมิ่นจึงถามว่าจริงๆเธอรักหวังหงใช่ไหมแต่เฉินหลงกลับยกถึงสถานการณ์บ้านเมืองออกมามีเพียงหรานหมิ่นคนเดียวที่ต่อต้านพวกหูอย่างแท้จริงเท่านั้นถ้าฆ่าหวังหงตอนนี้จะกลายเป็นนักโทษ เป็นการสูญเสียของแผ่นดินทำให้หรานหมิ่นที่มักใหญ่และต้องการอำนาจจึงโกรธจนจากไปโดยไม่สนใจเฉินเวยแต่อยู่กับมีราชโองการของฮ่องเต้สั่งให้เฉินหลงตายเพราะหลอกลวงฮ่องเต้ให้แต่งตั้งเป็นนักพรต แต่กลับมีสัมพันธ์กับบุรุษมากมายหวังหงจึงสังหารขันทีที่นำราชโองการมาพร้อมทั้งบอกว่าเป็นของปลอมก่อนตามมาด้วยราชโองการอันที่สองสั่งให้เธอนำทหารไปช่วยหรานหมิ่นรบ ซึ่งเฉินหลงยังคงงงๆและนิ่งเงียบก็มีราชโองการอันที่สามมาแต่งตั้งเธอเป็นกวงลู่ต้าฟูที่ปรึกษาส่วนพระองค์ทำเอาเฉินหลงยิ่งงงมากขึ้นหวังหงจึงบอกว่าราชโองการสอง อันแรกคงมีใครฉวยโอกาสตอนที่ฮ่องเต้เมาให้พระองค์สั่งออกมาพอฮ่องเต้ได้สติจึงส่งอันที่สามมาแทนเฉินหลงจึงได้รับราชโองการอันที่สามทั้งยังได้ป้ายหยกแทนพระองค์อีกด้วยต่อมาหวังหงป่วยเป็นไข้จึงมาบอกว่า เป็นไข้รากสาดอาจต้องตายซึ่งจริงๆเป็นแค่ไข้ฤดูร้อนแต่แกล้งมาหลอกจึงมาอ้อนเฉินหลงหมายจะให้เธอใจอ่อนเปลี่ยนใจยอมเป็นอนุเขาแต่เฉินหลงกลับบอกว่าถึงเขากับเธอตายเพราะไข้รากสาดก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะจะได้ตายคู่กับคนที่ตนรักต่อมาฮ่องเต้ได้เรียกเฉินหลงเข้าวัง เพราะอารมณ์ไม่ดีที่รัชทายาทป่วยเป็นไข้รากสาดอาจต้องเสียชีวิตเฉินหลงจึงปลอบฮ่องเต้ว่าบางทีการเป็นรัชทายาทอาจจะมีความทุกข์กว่าก็ได้จึงทำให้ฮ่องเต้สบายใจขึ้น เพราะเหมือนฮ่องเต้ก็ไม่เต็มใจที่จะเป็นฮ่องเต้จึงคิดให้เธอเป็นฮองเฮาแต่เฉินหลงปฏิเสธเพราะรักหวังหงฮ่องเต้จึงประทานจวนให้เฉินหลงพร้อมทั้งอนุญาตให้เธอมีชายบำเรอและมีบุตรสืบตระกูลได้ซึ่งชายบำเรอ3คนที่ฮ่องเต้ประทานให้ก็โดนหวังหงวางแผนจัดการไประหว่างกลับเฉินหลงได้พบฮองเฮากับองค์หญิงก้าวเข้ามาหมายจะหาเรื่องแต่เฉินหลงก็สามารถเอาตัวรอดได้ซุนเหยียนเพื่อนสนิทเฉินหลงที่เป็นแม่ทัพของหรานหมิ่น ได้มาเยี่ยมเฉินหลงทำเอาคนมากมายมองเขาเป็นชายบำเรอทำเอาซุนเหยียนไม่สบอารมณ์แต่เฉินหลงกับขอให้เขาส่งคนมาช่วยดูแลจวนซุนเหยียนจึงหาคนรับใช้มาดูแลให้ แล้วจึงพาเฉินหลงไปพบปัญญาชนจนได้รับการยอมรับจากปัญญาชนหลายคนด้านพี่สะใภ้เฉินหลงพอทราบว่าเฉินหลงมีทรัพย์สินและฐานะดีขึ้นจึงพยายามจะเข้ามาหาอีกหลายต่อหลายครั้ง ทั้งพยายามหลอกเธอให้ไปหาบอกว่าพี่ชายได้รับบาดเจ็บหรือมาพยายามฉวยผลประโยชน์จากเธอจนเฉินหลงที่หมดความอดทนจึงบอกต่อหน้าพี่ชายและพี่สะใภ้ว่าการที่ตัดสัมพันธ์กับพี่ชาย เพราะตัวพี่สะใภ้ที่ทั้งดูแคลนพี่ชายและโลภมากถ้าพี่ชายอย่าขาดกับพี่สะใภ้จะให้การช่วยเหลือจนสุดท้ายพี่ชายเฉินหลงก็ตัดสินใจอย่าขาดพร้อมทั้งพาลูกและอนุหนีจากพี่สะใภ้มาอยู่ที่อารามทันที หวังหงที่ต้องการให้ฮ่องเต้เลิกสนใจเฉินหลงจึงแอบพาเธอไปยังเมืองหนานหยางทำเอาหนานหยางหวางเจ้าเมืองหนานหยางที่เคยกักขังและคิดจะเอาตัวเฉินหลงเป็นอนุต้องเปลี่ยนมาประจบเธอ ซึ่งเฉินหลงก็กะที่จะขูดรีดทรัพย์และแก้แค้นอีกฝ่ายด้วยอีกทั้งเฉินหลงยังพบชายหนุ่มที่เธอเคยคิดแต่งงานด้วยในสมัยก่อนก็มาประจบเอาใจคิดจะเป็นชายบำเรอเธอเพื่อความก้าวหน้าเฉินหลงจึงขับไล่อีกฝ่ายไป และถือเป็นโชคดีที่เธอไม่ได้แต่งงานกับอีกฝ่ายแต่ในระหว่างที่หวังหงไม่อยู่เฉินหลงกับโดนมู่หลงเค่อลักพาตัวไป เพราะนอกจากเธอจะเคยนำทหารออกมารบจนทัพเขาต้องแตกพ่ายแล้วยังเป็นหญิงสาวที่หวังหงกับหรานหมิ่นศัตรูทั้งสองของเขาหลงรักมู่หลงเค่อได้ส่งจดหมายหาหวังหงให้มาช่วยเฉินหลงเพื่อที่จะได้สังหารเขา แต่เฉินหลงบอกว่าหวังหงไม่มีทางมาช่วยเธออย่างเด็ดขาดไม่งั้นคนทั้งหมดจะคิดว่าเขาหลงผู้หญิงจนไม่สนใจบ้านเมืองมู่หลงเค่อจึงคิดที่จะล่วงเกินเฉินหลง แต่เฉินหลงกลับบอกให้เขาให้เกียรติเธอในฐานะนักรบที่เคยรบด้วย การล่วงเกินเธอนอกจากจะไม่ให้เกียรติเธอแล้ว เขายังไม่ให้เกียรติตนเองมู่หลงเคอจึงไม่ทำอะไรเธอและสั่งห้ามทุกคนแตะต้องเธอด้วย แต่อยู่ๆมีข่าวเจ้าเมืองคนใหม่จะมารับตำแหน่งที่เมืองมั่วหยาง ที่เคยโดนทัพหูโจมตีแตก มู่หลงเคอทราบว่าหวังหงเป็นคนปล่อยข่าวนี้เพื่อแบ่งแยกกำลังของตนแต่มู่หลงเคอยังคงส่งคนออกไปโจมตี เพราะต้องการทั้งทรัพย์สินและเสบียง ก่อนที่มู่หลงเคอจะสั่งเคลื่อนทัพ แต่กลับพบยังกองทัพที่มีธงสือเสวียน ที่เป็นศัตรูของมู่หลงเคอมุ่งหน้ามา จึงทำให้มู่หลงเคอต้องหยุดทัพเพราะเดาว่า หวังหงส่งข่าวให้สือเสวียนมาบุกโจมตีตน พอทัพของมู่หลงเคอโดนโจมตีเฉินหลงกับฉวยจังหวะนี้หลบหนีไป ทำให้มู่หลงเคอที่ทราบว่าหลงกลหวังหงจึงเดาได้ว่าทัพที่เบื้องหน้าไม่ใช่ทัพของสือเสวียน จึงรีบสั่งทหารไล่ตามเฉินหลงทันที แต่โชคดีที่มีองครักษ์ชุดดำยอมสละชีวิตพาเฉินหลงหนี ก่อนที่เฉินหลงจะได้พบหวังหงนำคนติดตามมาช่วย มู่หลงเคอที่ตามมาเห็นถึงฝุ่นคละคลุ้งมากมายจึงทราบดีว่า ทหารของตนในตอนนี้น้อยกว่า จึงกล่าวตอบโต้กันจนทำให้ทราบว่า มู่หลงเคอผูกใจเจ็บหวังหงมาตั้งแต่เล่นหมากแพ้ในวัยเด็กและหลังจากนั้นก็พ่ายแพ้หวังหงมาตลอด ก่อนที่มู่หลงเคอจะถอยทัพกลับไป โดยที่ไม่รู้ว่า หลงกลอุบายของหวังหงที่ใช้กิ่งไม้ผูกหางม้าเพื่อลวงว่ามีทหารมากมาย